บิดเบือนไปจากตรงอื่นมันก็เป็นไปไม่ได้เอกสารก็บอก เออมันฟ้องด้วยเอกสารนะครับ มันสำคัญตรงเนี้ยทั้งพยานเลยก็มีทุกอย่าง มันบิดไปอย่างอื่นไม่ได้เนี่ยนอกจากผิด แต่คราวนี้เขาจะสร้างให้มันผิด จากมากเนี่ยให้มันน้อยลงแค่นั้นเองผิดให้มันน้อยลงนั่นแหละ มันจะโอเค เออจะโอเคกว่าแอดเชื่อนะจริงๆนะ ว่าเขาช่วยไม่ได้หรอก ทนายคนเนี้ยเขาช่วยขานั้นไม่ได้แต่ลุงเนี่ยไม่แน่เพราะอะไร เพราะความชัดเจนมันไม่มี ถูกไหมแต่อันเนี้ยชัดเจนเนี่ยที่เรารู้มาอันนั้นมันชัดเจนที่สุดแล้ว <laughs> เอ่อถึงถึงจะไม่ คดีอาจจะไม่ได้มากมายนะแต่ความเสียหายมันมากมายมากบอกตรงว่า มันก็ติดตาม ตามความเสียหายนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าติดตามความเสียหายเนี่ยมันเขาคิดกันยังไง เอออัตราโทษยังไงคิดยังไง อ่าสิบล้านกี่ปีอะไรเงี้ยสิบล้านกี่ปีอะไรก็ว่าไปเนาะอาจจะสองสามปี อ่าสามสิบล้านเท่าไหร่ติดกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย เออเหมือนเหมือนเหมือนแม่ม้อย นะเขา เขาไอ ชาวบ้านชาวเมืองเขาสูญเสียไปแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย อ่าคนละ คนละห้าล้านสามล้านสองล้านที่เป็นแชร์ลูกโซ่ มันรวมๆกันแล้วเนี่ย เป็นพันล้าน เอฟ ซี โอ้ละพันล้านเนี่ย ติดชาตินี้ก็ยังไม่หมดเลย <laughs> สูงสุดก็เต็มที่ก็ยี่สิบปี แล้วก็แจ้งล้มละลายไป อ่าเห็นไหมแต่ว่าเงินที่ยังเอาคืนมาไม่ได้นะ เป็นพันๆล้านนะ เอฟ ซี นะ ขุดขุดไปเจอขุดไปเจอที่เขาฝังไว้ก็เยอะแต่ บวกลบคูณหารแล้ว ก็ยังไม่มีอีกยังไม่เจออีกเป็นพันๆล้าน <coughs> นะ แล้วปัจจุบันนี้เขาก็ออกมาออกมาแบบคนล้มละลายแบบไม่มีไม่สามารถจะไปทำธุรกรรมทางการเงินได้ ไม่สามารถจะไปซื้อของเงินพงเงินผ่อนคุณไม่มีสิทธิ์ไปมีของ ที่มีมูลค่าได้เป็นชื่อของคุณเป็นไปไม่ได้เพราะคุณ อ่าล้มละลาย เพราะฉะนั้นคุณได้ของมาแต่ละอย่างก็คือเป็นชื่อคนอื่นเป็นชื่อลูกเป็นชื่อหลานเป็นชื่อคนนู้นคนนี้ทำได้หมด อ่าบ้านก็ไม่ได้ชื่อชื่อของหลานของอะไรก็ว่ากันไป อ่าแต่เงินของเขาอะฮะ <laughs> เออพอเขาออกมาเขาไปขุดเอาเออไปขุดเอามาใช้ เขาก็ใช้แบบสบาย เอฟ ซี เออชีวิตบั้นปลายจะไปเที่ยวไหนก็ได้ เออก็ใช้ชื่อคนอื่นไป นะ โอ้สบายบอกตรงว่ากินอยากกินอะไรก็ได้กินอยู่สบายสบาย เออเห็นไหมติดคุกไม่กี่ปีก็ออก เพราะว่าเป็นนักโทษชั้นดีก็เดี๋ยวลดเดี๋ยวลดแต่ละปีก็ลดลงจากยี่สิบปีก็ลดไปเรื่อยๆ เอ่อติดจริงๆก็สัก เจ็ดแปดปีเก้าปี เออก็ประมาณนั้นนะครับ ออกมาก็ ผิวปากนะครับ อ่า หลายคนนะครับที่ติดแบบโอ้โหคดี อาชญากรรมคดีอะไรพวกเนี้ย ติดคุกตลอดชีวิต เต็มที่ก็ไม่เกินยี่สิบปีก็ออก อ่าสิบกว่าปียี่สิบปีก็ก็ออกติดตลอดชีวิตนะ อ่าไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นนะบอกตรง ไอ้ที่พูดให้มันน่ากลัวไปเฉยๆอ่ะ เอาจริงแต่จริงๆแล้วก็ติดไม่กี่ปีคนเรา อ่าทำคุณงามความดีเดี๋ยว อ่า <coughs> วันนี้วันเกิดอีกแล้ววันเกิดก็ลดอีกแล้วเห็นไหม อ่ายิ่งเกิดหลาย หลายพระองค์ก็ก็ลดเยอะนะลดเยอะ แต่ละปีแต่ละปีเป็นนักโทษชั้นดีสักอย่างโอ้สบายแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ออก <coughs> เออเดี๋ยวก็ออก สบายซะอีกนะครับ เอฟ ซี แอดเชื่อนะครับ แต่เขาก็ต้องสู้อ่ะเราเราสู้ได้อยู่แล้วขนาดเอาง่ายๆอ่ะ มีเคสหนึ่งที่เขาที่เขาถูกประหารด้วย ถามว่าเขาเขาได้ฆ่าไหมไม่ได้ฆ่า แต่ เขาถูกประหาร อ่า คือศาลชั้นต้นสั่งประหารเลย เออแต่เขาก็สู้เขาก็อุทธรณ์เขาก็สู้อีก แล้วศาลอุทธรณ์ว่าไงเปล่ายืนการตามศาลชั้นต้นประหารอีก เอฟ ซี <laughs> เขาบอกว่าเขาก็ไม่คิดอะไรชีวิตเขาเขาเขาก็ยังสู้เพราะว่าเขาถือว่าเขาไม่ได้ทำผิดไง เออสู้ไม่ได้เขาก็อยู่ข้างในอย่างเดียวเลยเพราะว่าโทษประหารนี่ก็ ประกันไม่ได้เลย ก็ให้พ่อให้ญาติพี่น้องสู้ เห็นไหมเขาก็สู้ เออ เขาก็ต้องยอมอ่ะยอมทุกอย่างก็สู้โทษประหารนะ เอฟ ซี ลองคิดดูโทษประหารนี่มัน ถ้าวันใดวันหนึ่งนะบางคนเนี่ยเขารู้เลยว่า บ่ายๆมาแล้ว มาเบิกตัวไอ้นู่นเบิกตัวไอ้นี่ไปแล้วเพราะเขาอยู่ใน ในคุมขังที่มันเสี่ยงไงเขายังไม่ตัดสินนะแต่ว่าเขาอยู่ใน ในพิจารณา อ่าอยู่ในนักโทษที่ต้องต้องพิจารณาอยู่ ยังไม่ได้เด็ดขาด แต่เขาก็อยู่ในกวนในกรมของของคนที่นักโทษเด็ดขาดนั่นแหละ เออบ่ายๆมามีมาเรียกแล้วเขาบอกว่าไปแล้ว พอใครมาเรียกปุ๊บก็รู้เลยว่าไอ้นี่ไปแล้ว เออเอาไปประหาร <laughs> เออเขาก็ เขาก็เขาอยู่ในนั้นหลายปีเลย เอฟ ซี อยู่ในนั้นสู้สู้อยู่ในคุกหลายปี ก็พ่อเขาก็มาเยี่ยมมาอะไรเขาก็ พ่อแม่ก็มาเยี่ยม ก็ไม่เป็นไรเขาก็สู้อยู่ข้างนอกพ่อแม่เขาก็ทำทุกอย่าง หาข้อมูลหานู่นหานี่หาไป นะ โทษประหารสองสองศาล เออปรากฏว่าพอศาลฎีกานะ เอฟ ซี นะ ศาลฎีกามาอ่านคำพิพากษา เออยกเลย เอฟ ซี ยกเลยเขาบอกมันไม่ชัดเจนไม่อะไรอย่างเงี้ยเขา นะไม่รู้พิจารณาไงแต่ก็ยกออกมาโอ้โหเขาบอกเขาโล่งเลย หลายๆคนนะขนาดหมออยู่ที่ในนั้นน่ะเออหมอเขายังบอกว่ามึงไม่รอดหรอกเขาว่างั้น เออติดอย่างเงี้ยเขาบอกไม่รอดแล้ว ยังไงก็โดนเขาว่างั้น เออจะโดนตลอดชีพหรือประหารเนี่ยก็มีสองอย่างแหละ เออแต่ถามว่าเขารับสภาพไหม เขาไม่รับเพราะว่าเพราะว่าเขาไม่ได้ทำ ก็คือลูกน้องเก่ามันไปใส่ความ เออว่าเห็นขานี้เป็นคน จ้างวานฆ่า อ่าเห็นไหม ก็ลูกน้องมันแค้นไง เอฟ ซี ลูกน้องมันแค้นลูกพี่ว่าฐานะที่โดนไล่ออกไงมันเลยแค้นไง มันเลยไปฆ่า คนขับรถแล้วก็โยนความผิดให้ลูกพี่ เห็นไหมแสบไหม อ่า นี่ไง ขนาดนั้นเขายังสู้เลยขนาด เจอตรงนี้เข้าไปก็ยังสู้ เอฟ ซี โดนสองศาลประหารทั้งสองเลย เออแต่ว่าพอมา ฎีกาเนี่ย เออ เลยรอดมาหลุดมาเขาบอกว่ามันไม่มันไม่ชัดเจน เออเขาพยายามหาข้อมูลหาทุกอย่าง เอฟ ซี นะเออ คืนเดียวเหรอสนามรบ อืม เหรอ เราว่าคงยากละมั้งนะ <laughs> คงยากละมั้งนะเอออย่าไปคาดหวังนะเขมรอย่าไปซื้อเสียงนะเขมรเนี่ยอ่า นะ เออนี่แหละตรงนี้มันน่ากลัวเหมือนกันนะเขมรเนี่ยมันมีเงินนะไอ้บอกได้เลยเนี่ย เออแผนแผนของมันมันไม่ธรรมดาแอดกลัวตรงนี้แหละ มันอาจอาจจะเงินลงมาเนี่ยคนละหมื่นสองหมื่นล้านเนี่ยมันเอาลงมาแล้วก็ให้ซื้อเสียงเลย อ่าหัวละห้าพันเนี่ยคิดดูสิ ตามหลักอ่ะหัวละพันก็ถือว่าเยอะมากถูกไหมล่ะในไทยเนี่ยหัวละพันเนี่ยก็ว่ามันเยอะนะหัวละห้าร้อยละพันเนี่ย แต่เขาจะให้หัวละห้าพันเนี่ย เอฟ ซี ลองคิดดูสิโอ้โห <laughs> เออมันจะได้เลยนะ เอาจริงๆนะมันจะได้เลยนะเพราะว่าหัวละห้าพันยังไงก็ต้องไปเลือกเพราะว่าประชาชนชาวบ้านทั่วไปเนี่ย คนต่างจังหวัดเนี่ยให้เงินเขาก็ไปเลือกให้ เขาไม่สนใจว่ามันจะเป็นยังไงเขาไม่ได้ใส่ใจหรอกว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง แต่ก็รู้ว่าได้ตังค์อ่ะต้องสี่ห้าพันใครจะไม่อยากก็ได้ถูกไหมล่ะ เออได้ก็ไปเลือก บางคนอาจจะไม่เลือกก็ได้แต่ส่วนมากมันก็ต้องเลือกแหละเพราะว่า เออมันต้องตอบแทนน่ะบุญคุณต้องตอบแทนไง เขาให้มาก็ต้องไปเลือกเขาหน่อยนึง แต่เขาไม่รู้หรอกว่าไอ้พวกนั้นน่ะโอ้โหสแกมสแกมเมอร์นะ คุณเลือกไปคุณจะกลายเป็นสสสแกมเมอร์ไง แล้วก็จะไปเลือกลูกพี่ลูกพี่ก็จะกลายเป็นลูกพี่สแกมเมอร์ <laughs> มันก็เละเท่านั้นสิ เอฟ ซี เอาจริงๆเละนะเป็นแบบนี้ นี่ไงก็เงินมันยังมีเงินมีเยอะเลย เออ ล้างยากนะบอกแอดบอกได้เลยมันล้างยากอยู่นะ ล้างแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยเพราะว่ามันมีเงินไง คิดดูมันติดคุกอ่ะ เอฟ ซี ลองคิดง่ายๆมันติดคุกอ่ะ มันยังเรียกเอาผู้หญิงเข้ามาอยู่ในคุกได้เลยนะมันต้องการใครนางแบบนางเบิบ เออแล้วห้องคุกมันเป็นไง มีแอร์ด้วย นะ เออมีแอร์มีพัดลมมีไมโครเวฟนะครับ เออเป็นพิเศษอะนะ <laughs> เฮ้ยอันนั้นมันเป็น อ่ามันเป็นอพาร์ตเมนต์หรือเปล่าวะนะมันคุกหรือมันอพาร์ตเมนต์วะน่ะเออมันมีแอร์เฮ้ย เออมีคนมาเปลี่ยนที่นอนให้ด้วยนะโอ้โหแม่งโคตร work เลย <laughs> นอนฟูกอย่างดี เออมันดีที่มันเสียเงินนะโอ้โหมันสั่งได้เลย แต่แต่มันไม่ดีตรงที่ว่ามันไม่ได้ไปไหนแต่ว่ามันอยู่สบาย กินอะไรก็ได้อยากจะกินอะไรก็ได้มีตังค์ เดี๋ยวกลิ้งเดียวก็โทรศัพท์เออโอนให้มันหน่อยสิสองสามล้านนะ เออผิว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  <laughs> จบสิแบบนี้ เอฟ ซี เออแล้วคิดดูมันจะซื้อได้ไหมล่ะ เออขนาด มันมาจากไอเนี่ย มันหนีมาจากพม่า เอ่อคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแก๊งเนี่ยสแกมเมอร์มันหนีมาจาก พม่าใช่ไหมตอนนั้นก็กวาดล้างเต็มที่เลย เชื่อหรือเปล่า เอฟ ซี พม่ากับกับเขมรเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะ คนละอย่างเลย มาจากเหนือ ใช่ไหมพม่าต้องมาจากทางเหนือ เขามาจับได้เนี่ยที่จะเข้าปอยเปตเนี่ย เออมาจับได้ตรงนี้อารันนี่มาจับได้ตรงนี้ เอฟ ซี โอ้มันมาจากไหนมายังไงอ่ะ เออ ไม่มีพาสปอร์ตด้วย มาได้มาเกือบจะหลุดแล้วนะเกือบจะเข้าเขมรแล้ว มันบอกว่ามันเสียเงินมามันว่างานโอ้โหเงินนี่มันแน่นอนจริงๆนะเออ มันจ่ายเงินให้เจ้าหน้าที่แต่ไม่รู้ว่าคนไหนไม่รู้นะ <laughs> เออจ่ายเงินให้เจ้าหน้าที่มันก็มาได้เลยโอ้โหจากเหนือมานี่เลยภาคตะวันออกนี่เลยโอ้โหมาได้ยังไง เกือบจะเกือบจะข้ามอยู่แล้วเขาจึงจับได้ โอ้ถ้างั้นซวยเลย เอฟ ซี เออมันเสียเงินมันมีเงินนะครับมันหนีมาตรงนั้นก็กวาดล้างอุตลุด ระบงระเบิดลงไง เออมันก็เลยหนีหนีจะมาอยู่ปอยเปตเนี่ย จะมาเข้ามาอยู่เขมรได้มันก็รอดอะถ้าเข้ามาอยู่เขมรได้มันรอดเลยเพราะเขมรเขาไม่ทำร้าย เออเขาไม่ทำร้ายไอ้แก๊งสแกมเมอร์อยู่แล้ว เออเขาไม่ทำร้ายแล้วเขาเพราะว่าเป็นพวกเดียวกัน อ่า เป็นลูกพี่ใหญ่เขาก็ไม่ทำร้ายกันเนาะ ถ้าเขาข้ามมาได้เนี่ยเขาก็สบายเลย เขาอยู่ได้ทั้งชาติเลย แล้วคิดดูสิ อ่า เขมรอยากจะได้อาวุธอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันก็หุ้นเข้าไป เออ เอาช่วยเหลือ เอาช่วยสัก อ่า ร้อยล้าน สองร้อยล้านสิ เอา เอาไปซื้อ อ่า ซื้ออาวุธมา สู้เข้าไป เพราะว่ามีเงินให้อยู่แล้ว ถือว่ามัน มันยังไม่โดนทำลายเนี่ย มันก็ไปหลอกเขาได้ไหม อ่า แล้วก็พวกแก๊งสแกมเมอร์ก็ต้องอยู่กับมัน มันก็ล็อกไว้ไม่ให้หนี เออ ให้อยู่ที่กับมันนี่แหละ เอาบีบบังคับให้ไปหลอกลวงประเทศตัวเองซะ เห็นไหมมันชัดเจนอยู่แล้ว เอฟ ซี มันฆ่าไม่ตายหรอกไอ้พวกนี้ มันเหมือนกับพวกปิงอ่ะ เออ ไปหั่นไปฆ่ามัน มันก็มีเกิดมาใหม่ เพราะหัวหน้ามันหนีได้ไง ลูกน้องมันไม่เป็นไร ลูกน้องมันโดนจับได้นะ มันก็ไม่เป็นไร ลูกพี่มันยังอยู่ไง เดี๋ยวมันก็เริ่มใหม่ ฮุนเซนไม่ยอมให้ลูกพี่ตุยหรอก เพราะว่าลูกพี่มันเป็นหัวใจ หัวใจการหาเงินเนี่ย เอ่อ เพราะว่าคุณจะไปทำประเทศอื่นก็ไม่ได้ ถูกไหมล่ะ คุณก็เสี่ยง คุณไปทำประเทศ ประเทศนี้ประเทศเดียวเท่านั้นที่จะปกครองได้ แล้วก็รับรักษาความปลอดภัยได้ อ่า ถูกไหม เพราะฉะนั้นแน่เลย บอกตรงว่ายังไงมันก็พยายามจะยึดถือรัก แล้วมันก็คงจะวางแผนเอาไว้แล้วว่า เดี๋ยวงานเนี้ย อ่า เลือกตั้ง เดี๋ยวจัดให้ อ่า อยากจะให้ใครขึ้นมาเป็นล่ะ เอาเงินลงไปสักหมื่นสองหมื่นล้าน ลงไปเลย ฮะ เออ ถามว่ามันมีไหม ไม่ต้องถามหรอก มันหากินมาหลายปีแล้ว <laughs> มีตังค์เยอะ เออ มันสามารถจะซื้อได้ ก็คอยดูกันแล้วกัน เอฟ ซี คอยดูแล้วกัน เออ